บางคนบอกพระพุทธรูปอะไรไม่สำคัญนะ สำคัญที่พระธรรมอะไรเงี้ย เคยมีคนพูดนะบอกว่าอยากเอาพระชินราชนะไปตัดเป็นท่อนๆไหน สวยเกินไปทำให้คนยึดติดนะ พวกนี้ไปไม่รอดนะ ไม่รู้ผิดชอบชั่วดี พระพุทธรูป เราอย่าทำลายนะ ห้ามทำลาย พระชำรุดก็ซ่อมเอา ทากาวเข้าไปอะไรเงี้ยก็ใช้ได้แล้ว บางคนก็ชอบเอาพระพุทธรูปไปหลอม เป็นชนวนไปสร้าง พระโน้นพระนี้นะบาปนะ สำเร็จเป็นรูปพระพุทธรูปแล้วเป็นรูปครูบาอาจารย์แล้ว เอาไปหลอมไปละลายอะไร หวังว่าจะดี ไม่ดี ไม่ดีนะอย่าไปทำ เมื่อสำเร็จเป็นรูปพระแล้ว ก็ เป็นที่เคารพกราบไหว้ พระบางองค์ ที่คนเคารพเยอะๆนะ มีเทวดาอยู่นะ มีเทวดาอยู่จำนวนมากเลย บางองค์ ที่ขลังๆอ่ะ ไม่ใช่ขลังเพราะอำนาจพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าท่านนิพพานไปแล้ว พระพุทธรูปขลังๆนั้นขลังด้วยพลังของเทวดา เทวดาเขามาอยู่กับพระองค์นี้คนมากราบมาไหว้อะไรเงี้ย เขาไม่ได้รู้สึกว่ามาไหว้เขานะ เขาปลื้มใจว่าคนมาไหว้พระ ใจเขาก็ได้บุญ เขาก็เลยชอบ ถ้าพระองค์ไหนไม่มีใครรู้จักไม่มีคนเคารพกราบไหว้นะพวกเทวดาเขาก็ไม่อยู่ด้วย เขาอยู่เพราะว่าเขาได้บุญด้วย ได้อนุโมทนาเห็นคนมาไหว้ ก็ปลาบปลื้มใจ แต่ถ้าสมมติหลวงพ่อเป็นเทวดานะเราไปอยู่กับพระพุทธรูปบางองค์ดังๆคนเอาไข่ต้มมาถวายทุกวันทุกวันเลย บางคนบนไข่ต้ม หมื่นฟอง พันฟอง โอ้ยเห็นแล้วเบื่อนะเห็นทุกวันทุกวันนะ เห็นแล้วไม่ค่อยปลื้มเลยเมื่อไหร่มันจะฉลาดสักทีนะถ้าเป็นหลวงพ่อนะ องค์อื่นท่านอาจจะปลื้มแต่หลวงพ่อไม่ค่อยปลื้มหรอก หลวงพ่อจะปลื้มกับคนปฏิบัติ นะ แล้วจริงๆที่หลวงพ่อเคยพบเคยเห็นมานะ ถ้าเราภาวนาเนี่ยครูบาอาจารย์ปลื้มนะ ถ้าเราภาวนาเราไปส่งการบ้านท่านเข้าไปกราบไปไหว้บางทีเข้าไปอยู่ใกล้ๆท่านนะท่านมองปั๊บ ท่านก็ปลื้มนะ ให้จิตท่านสัมผัสปุ๊บท่านก็รู้แล้วว่าเราภาวนาไม่